สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการให้ข้อมูลธนบัตรหมุนเวียนชนิดราคาหนึ่งบาท ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาท เลขแดงนะครับ ข้อมูลของธนบัตรนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ในช่วงต้นรัชกาลนะครับ ยังคงมีการนำธนบัตรแบบที่สอง ที่เพิ่งออกมาใช้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด หรือก่อนที่พระองค์จะขึ้นครองราชย์เพียงแค่ สี่ เดือน ธนบัตรแบบที่สอง ธนบัตรแบบที่สองทุกชนิดราคาจึงได้นำออกมาใช้ในตลอดช่วงรัชกาลที่เจ็ดนะครับ แต่เนื่องจาก การเปลี่ยนราชการใหม่และเพื่อเตรียมการล่วงหน้าก่อนธนบัตรแบบสองจะหมดลงนะครับ กระทรวงพระคลังมหาสมบัติจึงได้จัดหาบริษัทที่จะมารับพิมพ์ธนบัตรในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และได้ตกลงว่าจ้างบริษัทโทมัสเลอลารูเป็นผู้พิมพ์ธนบัตรแบบที่สามให้ บริษัท โทมัสเลอลารูเป็นผู้เสนอรูปแบบการนำภาพบุคคลขึ้นเป็นภาพประธานเนื่องจากด้วยภาพบุคคลนี้นะครับ เหมาะแก่การพิมพ์เส้นนูนและมีรายละเอียดที่ยากต่อการปลอมแปลงธนบัตรนะครับ คือตั้งแต่ธนบัตรฉบับที่หนึ่ง และก็รูปแบบที่สองนะครับ อันนี้จะไม่มีรูปบุคคลในธนบัตรนะครับ ก็จะเป็นรูป อย่างแบบที่หนึ่งก็จะเป็นธนบัตรแบบหน้าเดียว ส่วนแบบที่สองก็จะเป็น รูปของเขาเรียกว่าธนบัตรแบบไถนานะครับ ก็จะมีมีรูปบุคคลขึ้น พอมาแบบที่สามนะครับ บริษัทโทมัสเดลารูก็เสนอว่าควรจะมีรูป บุคคลอยู่ แล้วก็มีรายละเอียดที่ยากต่อการปลอมแปลงนะครับ จึงเห็นสมควรนำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นภาพประธานบนธนบัตร ตามอย่างธนบัตรในต่างประเทศที่ใช้กันนะครับ ขนาดของธนบัตรนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คูณ สิบสามจุดห้าศูนย์ เซนติเมตร มาดูที่ด้านหน้าของธนบัตรนะครับ ด้านหน้าของธนบัตร ที่เป็นรูปประธานนะครับก็จะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องแบบ จอมทัพอยู่เบื้องซ้ายตรงกลางนะครับก็จะเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ตรงฝั่งอีกด้าน ขวานะครับก็จะเป็น ช้างอัยพจน์หรือช้างสามเสียนส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็น รูปพระครุฑผ่า หมวดอักษรและหมายเลขพิมพ์จะพิมพ์ด้วยหมึกสีแดง ใต้หมายเลขธนบัตรนะครับมีวันเดือนปีของธนบัตรพิมพ์ด้วยหมึกสีดำมาดูที่ฝั่งด้านหลังของธนบัตรนะครับด้านหลังของธนบัตรคือภาพพระสมุทรเจดีย์ อยู่ภายในกรอบล้อมรอบด้วยลายเฟือง พิมพ์ข้อความแจ้งโทษของการปลอมแปลงธนบัตรไว้ที่ ตรงกลางด้านล่างตรงนี้นะครับ ในวงกลมสีขาวด้านซ้ายมือ ที่เป็นวงกลมนี้นะครับเขาจะเรียกว่ามี รูปลายน้ำช้างสามเสียนถ้าเราส่องดูนะครับก็จะมีรูปลายน้ำช้างช้างสามเสียนหรือที่เรียกว่าช้างอัยพจน์ ส่วนธนบัตรหนึ่งบาทแบบที่สามรุ่นที่หนึ่งที่นี้เห็นอยู่นี้นะครับ ประกาศใช้เมื่อวันที่แปดสิงหาคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้าสภาพเก่าๆหรือ สภาพประมาณนี้นะครับราคาซื้อขายที่ซื้อขายกันอยู่ก็อยู่ประมาณที่สี่ร้อยถึงห้าร้อยบาท ส่วนถ้าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านใช้นะครับ มีโอกาสคือหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับแล้วแต่หมายเลข เลขนะครับแล้วก็ลายเซ็นด้วย อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลธนบัตรหมุนเวียนชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เจ็ด สำหรับคลิปนี้ก็จบการให้ข้อมูลของธนบัตรหนึ่งบาทแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ